สวัสดีครับมากับคลิปของ Beluga ถัดไปนะครับ จะเป็นอย่างไรถ้าเกิด เจ้าของ Discord เขาบอกว่า เจ้าของ Discord Server เนี่ยมีนิสัยประมาณนี้แหละ มารับชมกันเลยนะครับ4 นาทีนะครับเราจะได้เห็นอะไรสนุกๆกัน ไอ้ฉันชอบมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศไหม hello ไง คุณเป็นใครไอเด็กบ้า นายทำให้ฉันเกิลนะกิ๊กเกิลนี่แปลว่าอะไรจำไม่ได้ ไอ้หมอนี่แปลกนะว่าแต่ว่าอย่างที่ฉันพูดเลยมัตตามันดีว่านี่ฉันเช็คนายอยู่นะฉันเชื่อว่านายจะไม่ทำผิดกฎอะไรขอโทษนะแต่ว่า ฉันเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ที่นี่ นั้นก็เยี่ยมเลยแต่ว่าฉันไม่ได้ถามนี่ว่า Beluga โดนแบน โย่ มึงทำอะไรเพื่อนกู ไม่อีกแล้ว นี่มันเป็นเรื่อง แชทกันส่วนตัว Skittle เราต้องยึดเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไงเจ้านี่มันมีพลังเหนือฉันมันก็ออนไลน์ตลอดไม่มีจุดอ่อนเลย นั่นแหละเราต้องหาจุดอ่อนมัน หาจุดอ่อนมันให้ได้เราจะยึดเซิร์ฟเวอร์มันคืนนี้ บอกฉันมาว่าต้องทำยังไง เจ๋งมาก แต่ว่าเราพลาดไม่ได้นะโอเคเราจะโจมตีกันคืนนี้ก่อนรุ่งสาง เราจะ ครับผม3 ชั่วโมงก่อนจะโจมตี ม็อดไม่ออนไลน์ฉันคิดว่า จะโพสอะไรดี เดทแชท อ่าฮะ อ่าฮะ อุ้ยมีคนไม่พอใจมีคน Pablo เฮ้ยม็อดออนไลน์แล้วเฮ้ยว่าไงเด็กน่าสงสัยอะไรวะนี่มันตี 3แล้วไอ้ออนไลน์อยู่ นายไม่เรียนบทเรียนเลยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย Skittle ช่วยด้วย ว่าไง Pablo มันเป็นมีม แล้วทำไมเอามาโพสต์ที่นี่ก็นี่มัน general ฟังนะ general ครับ ฟังนะฉันมีคำถามสำหรับนาย ใครถามมาเอาละไม่ได้อยากจะ offend นะแต่ว่า ทำไมนายถึงมี หนวดอยู่ใต้คาง ฮะใต้ neck ก็หนึ่งนี้ไม่ใช่ใต้ มีหนวดอยู่ใต้คอไม่ใช่ใต้คาง แค่สงสัย อ๋อนอนอยู่ใต้คอไม่ใช่ใต้คางถึงทุกคน เปิดโปรด หนังสือหน้าที่352มีกฎหมายได้เพิ่มขึ้นนะนี่มันตี 4นะ การไม่ให้ความเคารพแก่สตาฟจะถูกลงโทษโดย ความตาย โอโน Beluga มีอะไรจะสั่งเสียไหมอะ ฉันเป็นผู้หญิง พยายามได้ดีมากแต่ฉันไม่หลงกลมันอีกแล้ว แดง Beluga โอ้ว่าอะไร Skittle-chan ให้ แคนเซิล สวัสดียามเย็นครับคุณผู้หญิง ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง อืม เดี๋ยว เธอดูหน้าคุ้นๆ อุ้ยหน้าแดง อืม เออช่างมันเถอะ ว่าแต่ ฉันติดต่อกับผู้หญิงในชีวิตจริงมาก็ตั้งเยอะแล้ว เออต่อเถอะ เออฉันเห็นว่าเธอปิงแล้วก็ อ่านแล้วก็ ไม่ไม่ฉันแค่ อยากจะพูดว่าฉัน ชอบหมวดของคุณ คือจริงๆนะฉัน ค่อนข้างจะติดใจ คือ ขอเป็นมดด้วยได้ไหม เอาฉันยกมดให้เลยฐานะ ว่าแต่เธออาศัยอยู่ที่ไหนขอตามเป็นเพื่อนหน่อยอืมโอเคฉันจะบอกให้แต่ว่าก่อนอื่น refresh Discord หน่อยทำไมเหรอ เออหน้า ก็ได้ทุกอย่างสำหรับภรรยาของฉัน reload รูป อ๋อ แตงทำไม เฮ้ย
Guys, what the? We just hit 169K. The channel's growing so fast. Smash subscribe. I have a huge video planned and you won't want to miss it.
เอาเหรอจบแล้วเนี่ย อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่า Beluga เขาเนี่ยดังมากเลยคลิปของเขาแต่ละคลิปก็ แบบว่าสุดยอดแต่ว่าคลิปแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ พักช่องไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบ ผมอ่านไม่ค่อยทันเลยจะแปลก็ไม่ได้ จะกด จะแปลทีก็ต้องกดพอทีก็แรกๆก็ ลำบากกันหน่อยนะครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับPablo เนี่ยเป็น character ที่ดีที่สุดเลยมาเปลี่ยนใจกันสิ Beluga กับ Skittle เนี่ยเป็นเพื่อนหูจริงๆเราจะโจมตีคืนนี้ก่อนรุ่งสางแหม่เป็นประโยคที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลย Hecker Skittle Beluga สู้กับ Pablo Eugene Schemer คงจะเป็นตำนานในการรบเลยล่ะอ๋อ นี่เพิ่งจะได้169หมายถึงได้160,000 subscribe นะครับ หวังว่าจะได้เห็นคุณถึง10 ล้าน sub เร็วๆ ซึ่งปัจจุบันก็แม่งล่อไป8 ล้านแล้ว ภายในปีเดียว เขาเป็นคนที่สุดยอดจริงๆนะครับ Beluga เอ้ยนี่มันตี 4แล้วนะ Skittle จังให้ Pablo บอกว่าสวัสดียามเย็นค่ะ คุณผู้หญิง นั่นสิ ก็มันเบลูเวิร์ส เบลูเวิร์ส confirm เลย ใช่จักรวาล Beluga Skittle ก็คือ Skittle จัง เปปเปอร์ก็คือเปปเปอร์มินซิเตอร์ Beluga ก็คือ Beluga แกนป้า ไม่มีใครไม่มีใครเลยสินะ Skittle คืนนี้เราจะโจมตีก่อนรุ่งสาง <laughs> ฉันก็ฉันชอบซอสมะเขือเทศไม่มัสตาร์ดดีกว่า ว่าไงบอย นี่แชท Discord ใน nutshell นะครับเขาเรียกโดยรวมก็แบบนี้แหละฉันเป็นผู้หญิง ฉันไม่หลงกลนั้นเป็นครั้งที่สองหรอกไอ้หัวจี้เรื่อยแล้วก็หลงกลอีกจนได้2.2ไอได้โอ้ everyone เปิด <laughs> To know your enemy you must become your enemy เพื่อที่จะรู้ศัตรูคุณก็ต้องกลายเป็นศัตรูซะเองซันซึ The Art of War ไม่เคยดูครับ Skittle ขอฉันเป็น mod ได้ไหม Pablo แม่งยกสถานะเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ให้เลยอะไรก็ตามสำหรับภรรยาฉันฉันยกให้ ไม่เถียง Beluga ฉันจะโพสต์มีมใน General เอาละนี่แหละคือ Avenger Threat ละ Threat ก็คือภัยคุกคามระดับ Avenger แล้วทำยังไงจะทำให้คอมพังถาวรอ๋อโอเคครับ งั้นก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกับ Beluga กันใหม่ครับผม